กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพามากินตำบักหุ่งครับ เบิ่งครับ
ไม่แง่กับสวัสดิ์กันออกมา
ตำบักหุ่งครับ แซ่บครับ
มาเลยครับเด้อ
มาเลยครับ ยามว่างของกุ๊กครับ ตำเองกินเองสิแตกเองแซ่บเองครับพี่น้อง แคบหมูก็มีกากหมูทอดเองเฮ็ดเองครับ
กินได้ก็กิน
มามามาครับมันกินกับ พี่น้องสามกุ๊กสามโทนครับ สามหนุ่มสีแตกแดง
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
อืม ผมหนุ่มบ่อยสิแตกแดกตับครับ
อาจารย์เดือดลอยสี่ทีละ อาจารย์เดือดโฟตีทีละเอาทีละ
เออ นี่ครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
ตรงๆไม่ต้องอ้อม อืม
ผักไหม
ครับครับไรครับ ตำ แท่งซีสะเกต ดำครับ
คืออะไรสด
อืม ใช่ครับ
อืม
อืมอืม
เล่าเนี่ย โขก ตั้งแบบเล่าอยู่ประแดก
อืม นะครับ
น้ำมันไหลไปทางผุนหมด
นะครับแคบหมูครับกากหมูอะหนังหมูอะ อืม แซ่บครับ
อืม
คำยังไงครับตำเข้าปากครับ
อืมกากหมูไหม
อืม แซ่บครับปลาหมู
เลยอยู่ในสุดหนึ่ง อ่า
อืม ไปบวบกครับ อืม
ตุ่มใจก็มีไง
เราลกแกนเอาหน่อยครับ
จุ่มเลย แกสำในครับ
อืมประแดกไง
ครับ อืม
ตำบักหุ่งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แซ่บครับพี่น้อง
อืมคำนี้ไงคำโอ
เดี๋ยวพัดไปพัดมาแวะมากินกันเด้อ
นะครับ ผมกันได้ครับพี่น้องครับ อืม
อืมปลาแดก
เป็นบางหุ่งกรอบดีเนาะ เก้าเกลือ
อ่า
ถือตอนมาแดกครับ
อืมสุดยอดโซ่แน่โซ่พี่น้องนั่น
อืมอืม
น้ำไม่ไหลไปหมู อืม ไม่ใช่ผัก เข้มระบาด
ผักหลายๆไปเนาะ
ไม่ผักก็ไม่
เดี๋ยวแดกไปต้นหนึ่ง
ผักยังในบุกปุ่มใส่ไปรด แซ่บ เผ็ดครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดเนาะ
เสียใจอยู่
อืม
แก่ง่วง
อืม
อืม
น้องเขาตำแซ่บครับพี่น้อง แซ่บเลยดิ อืมครับคำนี้ปุ้งเขา อืม
ยิ่งตรงว่ะ
แคบหมูเฮ็ดเอง
เดี๋ยวหมูให้อะไร เดี๋ยวหมูให้
บะเขือนี่ก็มีดำคือบ่ใส่ว่ะบะเขือตำหุ่งนี่เป็นไง
นี่แหละ
มือข้าเรียนหน่อย
ไม่ทางเคยหน่อย
อืม
ลืมด้วย แล้วมาจากบ้าน
พบกันไหมพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าจะกินอย่างซื้อมาแซ่บในเบิง
ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ